อันนี้คือเราเตรียมแปลงไว้สิปลูกหอมบั่วเลยเนาะพี่น้องนี่เราทำแปลงแล้ว ตากแดดไว้สองมื้อจ้ะพี่น้อง เราก็มาโรยปูนขาว นี่เราก็มาทำแปลงใหม่ เอาขี้ไก่โรยแล้ว เราก็รดน้ำให้เปียกๆ พอเรารดน้ำเปียกแล้วเราก็สิเอาเฟืองมาใส่ ใส่เฟืองคลุมเฟืองให้หนาหนาพี่น้อง หญ้าเขาสิบ่ได้เกิดง่ายเนาะ นี่ เฮ็ดแปลงเตรียมปลูกหอมบั่วเลยกันนี่ อันนี้รดสวนยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่สวนเรา อันนี้โซนหนึ่ง โซนหนึ่งอยู่ฝั่งพู้นพี่น้อง หอมเลย หอมเลย โอ้ กำลังปลูกใหม่ นี่พี่น้อง นี่เราถอนเบิดแล้วเราก็สิเตรียมปลูก เดี๋ยวเรารดน้ำเปียกแล้วเราก็สิเอาเฟืองมาใส่แล้วเราก็สิเปิดน้ำรดอีกรอบหนึ่ง ให้เขาเปียกๆเนาะพี่น้อง อืม เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันอีกอย่าง นี่นะทุกคนหลังจากที่เรา รดเปียกแล้วเราก็เอาเฟืองมาใส่เนาะ เอาเฟืองมาใส่แล้วก็รดให้เปียกๆเลยมื้อนี้ รดเปียกๆ รดเปียกแล้วเราก็ ปลูกได้เลยบัดนี้ อันนี้เอาขนเฟืองใส่มื้อเช้านี้เนาะ นี่เฟืองบ่ทันได้เปียกอยู่ เอาใส่เฟืองมันเปียกๆเราก็มาปลูกได้เลยมื้อนี้ นี่รดสวนยามมื้อเช้าจ้า มื้อแลงเราจั่งสิมาปลูกเนาะ อันนี้คือเรารดให้เปียกๆก่อนพี่น้องจั่งปลูก อืม เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันตอนปลูกอีกรอบหนึ่งจ้า นี่เนาะหลังจากที่เรา เอาเฟืองใส่รดน้ำเปียกๆเราก็สิมาปลูกต้นหอมกันเลยจ้ะบัดนี้ มาเบิ่งนำกันเลยจ้า มาปลูกต้นหอมนำกันเด้อจ้าเด้อ มาจ้าปลูกต้นหอม เดี๋ยวเราขอขยับกล้องไปอีกหน่อยหนึ่ง นี่เนาะ นี่เนาะทางสวนเราก็สิมีทั้งหัวแดง แล้วก็หัวบ่ค่อยแดงเนาะพี่น้องนี่ สิมีสองอย่าง นี่พี่น้อง สิมีทั้งหัวแดง หัวบ่ค่อยแดงกับหัวแดงเนาะ มาปลูกกันเลยจ้ะ นี่พี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ของไป ตัดรากให้สั้นๆเด้อพี่น้องนี่ตัดรากให้ประมาณนี้ แล้วต้นใดที่มันแยกได้เราก็แยกนะต้นใดมันแยกบ่ได้เราก็ปล่อยเลยนี่ นี่ถ้าต้นน้อยเนี่ยเราก็ใส่สองต้นไปเลยจ้ะนี่ แยกออกจากกันเด้อ นี่พี่น้อง นี่ จับแยกเลยจ้ะนี่ นี่ต้นนี่มันแยกไปได้ก็ปลูกไปเลยนะพี่น้อง ปลูกไปเลยจะลุ่มละต้น ต้นหน่อยใส่สองต้นไปเลยจ้ะ มาจ้ามาปลูกหอมกันเลยจ้า นี่เด้อจ้ะพี่น้องปลูกไปแบบนี้เนาะ นี่ พูน แปลงเฮา อันนี้แปลงเฮาอยู่นี่เฮาสั่งมาเลยสิบโลเด้อพี่น้อง สั่งมาสิบกิโลเนาะเดี๋ยวเฮาสิปลูกว่า สิบโลมัน สิเต็มแปลงนี่บ่ เดี๋ยวมาปลูกเลยจ้ะเฮา ถ่ายพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะนี่เฮาก็สิปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ไปแล้วจ้า